สวัสดีครับ
นี่คือรายการเอเมน
วาไรตี้ ครับผมวันนี้เราก็แหมมาครับ
แต่ทำไมสงสัยว่าทำไมต้องเขย่าครับผม
มันติดมาจากเมื่อกี้นะเดี๋ยวมันไม่เข้าจังหวะ
เอามา เพราะว่าอะไรครับมันมีความสนุกสนานนะมันเลยต้องเขย่า
ฮะ มันมีเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเหมือน dynamic แรงเหวี่ยงอะฮะ
อ่าฮะอ๋อครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงมึน
อ่ะ
แป๊บนึงครับผมที่เรามาวันนี้นะเราต้องมีอะไรดีๆมานำเสนอกันแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
โอเค อ่า อ่าครับ อยู่ที่ไหนล่ะครับ สักครู่นะฮะ
โอ้สัมผัสลมครับ
จับลองซื้อสัมผัส
ครับผม
ลองที่จุดที่48
นิดนึง ยาวไปยาวไปพี่ยาวไปเรื่อยๆเอาให้ถึง100เลยพี่เอาให้ถึง100
พอแล้วครับไม่เอาละ นับหนึ่งไม่ถึงร้อยเลยพอดี
โอ้ แล้วจริงๆวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
โอเค ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหน
รู้ไหมครับผม
อยู่ที่คริสตจักรมหาชนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ตั้งหนึ่งคะแนนแล้ว
แล้วข้างหลังของเรานี่คืออะไรครับผม
ครับคืออะไรครับครับ
ธนิเวศเรือโนอา
โอ้โห
โอ้โห
ค่ะ
ถูกต้องไปอีกหนึ่งคะแนนครับ
แล้ววันนี้เรามาในงานที่ชื่อว่า
เออชื่องานล่ะ
อ้าวชื่องานครับผม
ชื่องานชื่อว่า
อธิษฐานแห่งชาติค่ะ
โอ้โห
ครับผมงานวันอธิษฐานแห่งชาติ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
วิงวิงกุ้งฟิงสองคนนี้สาวสวยสายน่ารักมาคุยตั้งนานแล้วใครครับ
ครับ เออ ครับผมอ่ะยังไงแนะนำตัวหน่อยครับผม
เนี่ยแนะนำตัวครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยาย่านะคะ มาจากคริสตจักรสยามกรุงเทพค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อเพค่ะ มาจากคริสตจักรสยามกรุงเทพเหมือนกันค่ะ
ขอเสียงตบมือกับน้องๆนะครับ วันนี้เราก็มีพิธีกรรับเชิญที่จะมาช่วยเรา
ครับ ใช่ครับผมแต่จริงๆแล้วพิธีกรรับเชิญของเราครับเราเรียกมาใช้งานนะฮะ
ครับถูกต้องครับแล้วเราก็จะไปสบายใจเฉิบกันว่างั้น
มาเป็น ไม่ใช่
อ๋อ
นะเรามีภารกิจมาให้พิธีกรรับเชิญของเราทำกัน
ภารกิจนั้นคืออะไรครับทราบไหมรู้ยัง
รู้ไหมครับผม
รู้ค่ะ
รู้ว่า
ก็คือวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อและ ความประทับใจของพี่น้องที่มาร่วมงานนะคะ
โอ้โห
ความเชื่อความประทับใจการอัศจรรย์อะไรประมาณนี้
ครับผมใช่
มาแบ่งปันประสบการณ์กัน
ใช่โห
พูดถึงความเชื่อน้องเพลงนึกถึง
ใช่ครับผม
ก็ถ้าพูดถึงความเชื่อก็คงต้องนึกถึงการอธิษฐานและก็ความอัศจรรย์ที่พระเจ้าให้เราค่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันน่าตื่นเต้นมากเลยโอ้โห
ไม่พูดถูกเลย ถึงการอัศจรรย์น้องยายานึกถึง
ครับผม
ถึงก็คือเหมือนกับว่าประสบการณ์ที่พระเจ้ามีกับเราอะค่ะคือเราต่อพระเจ้าอะค่ะ
โอ้โหได้ยินแล้วโอ้โหทีนี้พี่อยากจะร้องไห้
ครับ
<laughs> ซึ้ง <laughs> ไม่ใช่ครับผมแต่ตอนนี้แหมเราพร้อมกันแล้วครับเราพูดถึงแล้วมีบรรยากาศในงานมาให้ดูด้วยเดี๋ยว
โอเคครับ ใช่ฮะ
เราจะพากันเข้าไปดูพร้อมยัง
ใช่ใช่ตอนนี้น่าไปมากเลยพร้อมกันยังครับ
พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมไหมครับ
ไปนะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับไปเลยครับผม
1 2 3 ไปกันเลยครับ
แสนงดงามและอัศจรรย์ความรักอันเป็นนิรันดร์ ที่ไม้กางเขนทรงเทพระคุณให้ข้า มีใครที่เคยได้พบได้ยินได้สัมผัสความลึกซึ้ง ว่าพระสิริพระองค์งดงามเพียงใด ผู้ทรงพระสิริ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับไปชมภาพบรรยากาศในงานวันอธิษฐานแห่งชาติ
พูดตรงๆครับยังมึนๆอยู่เลยครับ
เป็นยังไงครับ
แสงสีเสียง
อ๋อ
โยกมาก
คือประมาณว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยประมาณนี้
ทีนี้นะครับตอนขึ้นไปข้างบนเนี่ยทีมงานทุกคนอยู่ครบนะครับผมไม่อยู่
ไปไหนครับ
หน้าเวทีครับ
หน้าเวทีคือ
ไปโยกครับ
ไปโยกครับเยี่ยมมากเลยฮะ
คู่งานนะวันนี้ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ค่ะและจากบรรยากาศในงานนะคะ เราสามารถได้เห็นได้ถึง ความเชื่อที่เข้มแข็งของพี่น้องชาวไทยเรานะคะ และการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่างมากมาย
โอ้โหแน่ครับวันนี้แน่นอน
คือประมาณว่าพูดไม่ถูกเลยทีเดียวว่ามันรู้สึกยังไงเพราะว่ามันเป็นการรวมมิตร
เดี๋ยวโทษครับพี่
ครับ
นี่พูดไม่ถูกครับพี่
พูดให้ถูกก็คือ
โอ้
พูดให้ถูกก็คือว่ามันได้รับการสัมผัสการอัศจรรย์ความเชื่อแล้วก็ความประทับใจอะไรประมาณนี้
ครับแล้วนอกจากที่เราเห็นบรรยากาศที่เราพาไปดูกันมาแล้วเนี่ย เราจะไปดูว่าพี่น้องที่มาร่วมงานของเราทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกกันยังไงกันบ้างอ้าวไปดูกันเลยไหมเรา
ไปไหม
ไปเลยดีกว่าไปเดี๋ยวไปไงจะไปไงดี
ยังไงดีน้องไปก่อนแล้วกันต่อให้
ต่อให้ก่อนเลยต่อให้ก่อนเลย โอ้ไป
แล้วเราไปไง
ไปไงอ่ะ
วิ่งดิครับ
วิ่งดิครับ
ไปไหม
ไปเลยครับ
หนึ่งสอง
สองครับ
สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราก็ได้มาเจอกับน้องๆนะครับ ขอน้องๆแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิงค่ะ ชื่อแหนมค่ะ
ท็อปครับ น้องเอิงน้อง แหนมแล้วก็น้องท็อปนะครับวันนี้พี่มีคำถามเหมือนกับจะถามว่าถ้าเรานึกถึงความเชื่อเลยเนี่ยปึ้งเรานึกถึงอะไร
นึกถึงพระเจ้าเป็นหลักค่ะ
นึกถึงพระเจ้าเป็นหลักครับนี่แน่นอนเลยทีเดียวน้องครับ
นึกถึงการทูลขอการอธิษฐานค่ะ
นึกถึงการทูลขอการอธิษฐานสุดยอดมากครับน้องครับ
นึกถึงพระเจ้าครับเพราะพระเจ้าสำคัญที่สุด
ชื่อโรเลลิกปายูนันครับ
ค่ะแล้วความเชื่อนี่มีส่วนสำคัญในการอธิษฐานไหมคะ
ก็สำคัญ <laughs> ตรงที่ว่าเราคุยกับพระองค์ เวลาแล้วก็ พระคัมภีร์บอกว่าอธิษฐานเสมอ และผมก็อยากอธิษฐานเสมอทุกวันทุกเวลาเพราะว่าผมอยากคุยกับพระองค์เพราะว่าพระองค์ เป็น พระบิดาของผมและผมเป็นลูกของพระองค์และฉะนั้นผมต้องการพระองค์ทุกเวลาและทุกนาที
ค่ะและขอบคุณพี่มากนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆในวันนี้นะคะค่ะแล้วตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่อีกท่านหนึ่งนะคะขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อก่อนะครับ
ค่ะแล้วมีความถามนะคะอยากถามพี่ว่าเมื่อนึกถึงความเชื่อแล้วค่ะพี่คิดถึงอะไรบ้างคะ
ความเชื่อครับถ้าเป็นความเชื่อผมก็คิดถึง สิ่งที่เรา เชื่อมั่นคือแบบเชื่อแล้วก็ต้องคิดว่ามันต้องเป็นจริงอะครับ ก็นี่คือความเชื่อสำหรับผมในเมื่อคิดว่าจะเป็นจริงก็คือความเชื่อครับ
วันนี้เราก็มีคำถามความเชื่อมีความสำคัญยังไงในการอธิษฐานบ้างครับ
ก็ถ้าเรามีความเชื่อ
ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานไปทำไมไงครับ คือการอธิษฐานก็คือ การอธิษฐานหรือว่าขอในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่ เราไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ
ผม
ถ้าเราเชื่อมันก็จะเป็นจริงอย่างแน่นอนเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราครับ
มีคำถามจะถามนะคะเมื่อเราพูดถึงความเชื่อแล้วอยากถามว่าพี่สิทธิ์นึกถึงอะไรคะ
เพลง Body Slam นะครับ <laughs> ถ้าเกิดเป็นในมุมมองของคริสเตียนนะจะอีกแบบหนึ่งนะครับ ความเชื่อสำหรับผมก็คือสิ่งที่แบบมองไม่เห็นนะแต่แบบเชื่อว่าจะเป็นจริงไม่ว่าเป็นความฝันของเราหรือว่าสิ่งที่เราคิดถึงในอนาคตคือถ้าเราเชื่อให้มันเป็นจริงมันจะเป็นจริงได้
ขอบคุณมากครับผมครับผม โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับแล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าพี่น้องเรามีความรู้สึกยังไงกันบ้างในสำหรับงานวันนี้ในความเชื่อโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
อ้าวพี่พิกเกอร์คะคือหนูมีคำถามค่ะวันนี้เป็นงานอธิษฐานแห่งชาติใช่ไหมคะแล้วนอกจากเราอธิษฐานแล้วมีกิจกรรมอื่นไหมคะ
ก็จริงๆ นอกจากเป็นการที่เราจะอวยพรให้กับประเทศเราอะฮะมันมีอะไรที่มันเป็นนัยยะมากกว่านั้นก็คือ มันเป็นการรวมตัวกันจากพี่น้องต่างโบสถ์โบสถ์นู้นโบสถ์นี้มารวมตัวกันแล้วก็ร้องเพลงเพื่อถวายพระเจ้า ใช่โกโก้คัน
ได้ ไม่ใช่แล้วเหรอ
มันคือหัวใจเดียวกันครับผม
โอ้
หล่อเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้
รออีกแล้ว
พี่ๆทีมนมัสการล่ะคะเรายังไม่รู้เลยว่าพี่เขาคิดยังไงหรือว่ามีความประทับใจอะไรบ้าง
ครับ ใช่เพราะว่า
ความคิดดีแล้วเนี่ย
อยู่บนเวทีนั้นเราไป
เฮ้ยแต่
ให้
เราจะไปหลังเวทีใช่ไหม
ไปไม่รู้แหละไปดึงเข้ามา
ถ้าผมอยู่บนเวทีเราก็ต้องไปรอหลังจากหลังเวทีดิ
มันเป็นหน้าที่ของน้องๆที่ต้องไปจัดการละ
โอ้ฮะ
โอเคงั้นไปกันเลยดีกว่าไหมฮะไปไงครับงานนี้ไปไงเหาะเดินวิ่ง
ไปเลยครับ ลุกเราลุกกันไปเถอะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับครับผมเลยครับผม
ไม่เดินไปดีกว่านะโอเค
พวกเรา True Worshipers ก็เวลาที่เกิดความกลัวเราก็อธิษฐานครับ ก็ในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าเมื่อเราอธิษฐานสันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของเราไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดความกลัวเราก็อธิษฐานแล้วก็พระเจ้าก็จะมอบสันติสุขให้ครอบครองจิตใจของเราครับ ก็สำหรับความประทับใจในความอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ไม่เคยมีวันลืมเลยก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้รู้จักกับพระเจ้า ก็คือผมตอนนั้นเป็นพุทธอยู่ แล้วก็ไหลหลุดในห้องนอนของตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยครับห้องผมอยู่ที่ชั้น 5 แล้วก็ ผมพยายามหลายวิธีทางแล้วรวมถึงการอธิษฐานกับพระเครื่องที่ห้อยคออยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูเหมือนกับที่เพื่อนเคยท้าทาย ว่าถ้ามีปัญหาอะไรแล้วหาทางออกไม่ได้ให้ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดู แล้วพระเจ้าจะช่วยได้ทุกอย่าง ก็ลองอธิษฐานดูแล้วก็ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงดังกรึ๊บ แล้วก็ไหลมันก็เข้าไปเองโดยที่ไม่มีใครมาสัมผัสตัวเราเลยครับ ก็เลยมีโอกาสได้มารับเชื่อในพระเจ้าครับ AmenTV Thailand ขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีครับแล้วก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเห็นพี่เขาอยู่บนเวทีเป็นคนนำนมัสการ
ครับผม ใช่ใช่ วันนี้นะครับวันนี้ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับผมที่ตอนนี้ผมได้มาได้อยู่กับเสมอ
พูดไม่ค่อยเป็นคำแล้วฮะ
ครับผม
เป็นมากใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ โอเคครับผมวันนี้มีคำถามมา
ครับ มาถามว่า
เป็นคำถามที่มาถามพวกพี่ๆทีมดีมของเราเนี่ยนะครับเป็นคำถามที่แบบ
ใช่ครับ
คือเรื่องของความอัศจรรย์การอัศจรรย์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตมีประสบการณ์ครั้งไหนบ้างครับพี่โก้ครับที่ ทำให้เราแบบจำได้ไม่เคยลืมกับเหตุการณ์ครั้งนั้นเลย
เอาที่น้องๆ เห็นผมร้องเพลงเนี่ย สำหรับผมเนี่ยคือการอัศจรรย์ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ร้องเพลง เพราะรู้ว่าเป็นคนเสียงไม่ดีแล้วก็ ดูดบุหรี่เยอะดูดบุหรี่เยอะทำให้เส้นเสียงมันบีบ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็กลับมาหาพระเจ้านี่แหละ กลับมาหาพระเจ้าเมื่อสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว ไม่คิดว่าจะร้องเพลงนะ วันนั้นเนี่ยกำลังร้องอยู่แล้วได้ยินเสียงเลย เสียงของพระเจ้าดังเข้าในใจบอกว่าถ้าร้องวันเนี้ย จะไม่มีเสียงอีกจะร้องไหม ผมบอกผมร้องแล้วผมก็ร้องเสียงผมดับไป6 เดือนมันมีอยู่วันหนึ่งระหว่างช่วงที่เสียงดับอะไรประมาณเนี้ย ทีมนมัสการของคริสตจักรสยามกรุงเทพเนี่ย ซ้อมงานนี้แหละ อธิษฐานแห่งชาติแต่เมื่อปี 2006 แล้วระหว่างซ้อมเนี่ย ทีมซ้อมกันไม่ได้มีปัญหาทางด้านดนตรีนะครับซ้อมไปเละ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 ผมมาล้างห้องน้ำอยู่ข้างบน แล้วน้องคนหนึ่งก็เดินขึ้นไปตามมาว่าพี่ อาจารย์สังเวียนเนี่ย เขาเรียกพี่ ผมก็ลงมาพร้อมไม้ถูห้องน้ำเคยเห็นไหมไม้ล้างส้วม ไม้ล้างส้วมเลยไอ้ที่เป็นขนๆน่ะ ลงมาปุ๊บ อาจารย์มีอะไร ผมจะเจิมคุณให้เป็นผู้นำนมัสการผมก็มองหน้าอาจารย์ อาจารย์คิดดีแล้วนะ เชื่อไหมครับผมอยู่กับอาจารย์สังเวียนมาผมไม่เคยโดนอาจารย์เขาดุครั้งแรก โก้ ผมไม่ได้ตั้งคุณนะ พระเจ้าตั้ง ความที่ผมเป็นคนตลกผมก็บอกอาจารย์คิดดีแล้วนะโอ้ทีนี้อาจารย์แกโกรธมากเลยผม แกเอาจริงเว้ยคือแบบแกไม่ได้พูดเล่นไงแกเอาจริง ผมก็ อาจารย์เห็นปัญหาผมนะทุกอย่างเลยนะ พระเจ้าใช้คุณ ผมบอกอาจารย์เอานะ ผมถูกเจิมทั้งที่ไม้ถือไอ้ไม้ห้องน้ำยังอยู่อ่ะแกก็วางมือเจิมจนวันหนึ่ง มีผู้รับใช้คนหนึ่งนะครับ เขามีของประทานในการ counseling เขาก็ counseling ผมบอกในพระเจ้าเจิมน้องมากเลยนะ ในใจผมนะจริงเหรอจริงเหรอ หลังจากนั้นเป็นอีก 2-3 วันเป็นคืนวันอาทิตย์ผมยืนร้องเพลง พระเจ้ายิ่งใหญ่ ผมตกใจ คือมันไม่ใช่เสียงผมมันเป็นเสียงที่ถูกเปลี่ยน มันมีพลังมันมี คือคนร้องเพลงเพี้ยนกลับกลายเป็นไม่เพี้ยนภายในแป๊บเดียวแล้วก็มีพลังนะครับก็เป็นเรื่องเดียวที่ว่าอัศจรรย์มากๆในชีวิตแล้วก็ ต่อยอดมาเกือบหลายๆงานในประเทศนี้ที่พระเจ้าให้โอกาส ไม่รู้พระเจ้าให้มาร้องในหลายงานได้ยังไงก็เนี่ยฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ นะครับ
AmenTV Thailand พระเจ้าอวยพร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่แยมกับพี่พอลนะคะ จาก ทีมนมัสการ W501 นะคะ มีคำถามว่าถ้าหากว่าในชีวิตของพี่เนี่ยเจอความกลัวแล้วพี่กำจัดความกลัวนี้ยังไงคะ
ค่ะ พี่ก็ ไล่มันออกมาเลยค่ะ บอกว่า ฉันจะไม่กลัว
ค่ะ
ให้ออกไปเพราะว่าจะไม่ยอมอยู่ใต้ความกลัวอันนี้ ค่ะแล้วก็ในนามพระเยซูเลยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับพี่พอล่ะคะ
ก็เหมือนกัน จะคุยกับพระเจ้าแล้วก็จะขอพระเจ้า มาป้องกันเราแล้วแต่เรื่องอะไรที่เรากลัว แต่ว่าถ้ามีความกลัวเข้ามาก็ผม จะยึดถือพระคำของพระเจ้า
อืม
ที่บอกว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราแล้วก็ แบบชนะ เพื่อเราอยู่แล้วแล้วเราไม่ต้องกลัว
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วพี่พอกับพี่แยมนี่มีเรื่องราวอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือเรื่องราวอัศจรรย์ที่พี่ไม่เคยลืมเลยไหมคะแบบที่ประทับใจ
อืม มันที่พี่ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เคยเป็นหอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อดทนเป็นอยู่3 วันแล้วก็ บอกพระเจ้าว่า ให้พระเจ้ารักษาแล้วก็มันหายเลยค่ะจากที่หายใจไม่ออกนะคะพูดไม่ได้นะคะร้องเพลงได้เลยนะคะอยู่คนเดียวในห้องนอนอันนี้จำมาตลอดเวลาหลายหลายสิบปีแล้วค่ะใช่
ค่ะ โอ้โหเป็น ค่ะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่พอล่ะ
ก็มีหลายเรื่องจำได้ครั้งหนึ่งตอนเด็ก ผมวิ่งที่ข้างหลังเพื่อนบ้าน แล้วก็มันจะเป็นแบบสนามที่มีต้นไม้เยอะเหมือนกับเป็นป่าใช่ไหมแล้วก็ วิ่งวิ่งเป็นเด็กแบบแล้วก็ไม่มีใครผมก็ชอบไปคนเดียวอันนี้ผมอายุประมาณ น่าจะ10 ขวบ แล้วก็พอดีผมวิ่งแล้วก็ตก หลุม
ค่ะ
แต่ว่าขาหลุมแล้วก็ขาตัวนี้มันขึ้นมาแบบนี้
หลุม
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ขาตัวนี้มันเข้าไปในหลุมใช่มันเป็นเขาเรียกว่าบ่อน้ำ
อยู่ในหลุม
ค่ะ
เก่าที่เขา ไม่ใช้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เขาลืมเขาไม่ได้ปิด
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ มีเด็กที่เคยตกเข้าไปเลยแล้วก็เสียชีวิตเพราะเขาออกไม่ได้แล้วก็แบบหายไปแบบมันเกิดขึ้นบ่อยๆที่อเมริกาแล้วก็นี้แต่ว่าอันนี้
เคยตก
เป็นแค่ขาเดียวแล้วก็ผมติดตรงนั้นประมาณ3 ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วก็แบบทำอะไรไม่ได้พยายามแบบขยับตัวออกมันทำไม่ได้จนถึงมี คนเพื่อนบ้านเขาเจอผม แล้วก็ดึงออกแต่ผมแบบรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผมเป็นการอัศจรรย์ ที่ผมเพราะว่าจริงๆมันใหญ่พอที่ถังตัวของผมควรจะลงเข้าไปแต่มันติดแค่ขาเดียว
ใช่
โอ้นี่เป็นการอัศจรรย์และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้แต่งงานกับเบียร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือได้แต่งงานกับเบียร์ได้แต่งงานกับเบียร์ได้แต่งงานกับเบียร์
ได้แต่งงานกับเบียร์
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่พอกับพี่แยมนะคะที่ได้มาแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าพี่น้องที่มาร่วมงานเนี่ยแล้วก็พี่ๆที่นมัสการเนี่ยเขาคิดกันยังไง
ครับผม โอ้โหได้เลย
แล้วก็มีวิธีจัดการกับความกลัวยังไง
อ่า
ใช่ค่ะ อีกทั้งบรรยากาศในงานวันนี้นะคะเราสามารถเห็นได้ถึง
ครับผม
ความล้นลนของพี่น้องชาวไทยที่มีต่อพระเจ้าด้วยนะคะ
อ่ะ ใช่
และนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนต่างที่ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะมานมัสการและก็อธิษฐานร่วมกันได้
อ่าฮะ ครับผม ภาพที่ประทับใจ
ค่ะ
ใช่เป็นภาพที่น่า
มาก
ใช่
มองมากครับแล้วรู้สึกมันมีพลังมากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแต่
ใช่ครับผม ใช่ ครับแต่
ก่อนจากกัน ก็มีภาพที่เจ๋งๆดีๆที่เหมาะกับพวกเรามากนะครับนั่นก็คือพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่11ข้อที่1ครับพระคัมภีร์คือ
ครับผม ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังไว้นะครับผมเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงครับผม
ใช่และแน่นอนที่สุดเลยนะคะ
ครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ สามารถติดตามชมพวกเรานี่หล่อๆสวยๆได้ที่ MA Variety นะครับผมทาง www.facebook.com/amntv.thailand นะครับผมและอีกช่องทางหนึ่งก็คือ www.youtube.com/amntv.thailand นะครับผมและอีกอันนึงห้ามพลาดเลยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราได้แล้ว
ตอนนี้มีแอปพลิเคชันแล้วเหรอคะ
แน่นอนครับผมและแอปพลิเคชันของเรานะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.facebook.com/amntv.thailand เช่นกันครับผม
นอกจากนั้นเราติดตามได้ตรงไหนอีกไหมดาวน์โหลดจากไหน
นี่เลย ครับมันกำลังมาครับหลบครับ
อะไรครับ
QR code ของเรานี่เองโอ้โห
ลงเลขกันว่างั้น
นี่นะใช่ครับผม
ครับผม
ค่ะก็ห้ามพลาดกับความหลากหลายของพวกเรานะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเรา Amen Variety ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ